สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ วันนี้พามาชมบอนสีที่สวยนะครับ ที่ร้านพี่ปางบอนสีกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ วันนี้ มาชมไม้ด่างบอนด่างนะครับ มีแต่ราคาดีๆเลยนะครับ วันนี้ เป็นบอนที่ตัวแพงๆเมื่อก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ราคาดีมากครับ ครับพี่ปางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
0936952590 ค่ะ
ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ค่าส่งเหมา80เลยค่ะ
ครับค่าส่งมา 80
จัดโปรจะต้นใหญ่ต้นเล็ก80หมด
โอ้โห ราคาดีมากครับ จัดไปนะครับ ใครสนใจต้นไม้ก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์นะครับ แล้วก็ID Line นะครับ ที่เบอร์ที่ add ไลน์ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วก็ QR code นะครับที่ต้นคลิปนะครับ สามารถติดต่อหาทางสวนได้เลยทางร้านได้เลยนะครับ วันนี้เริ่มต้นที่50 บาทก็แล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ราหูล้อมเพชร
ราหูล้อมเพชร
จ้ะ
กัดสีดีมากครับ
กัดสีตั้งแต่เด็กเลยสวย
ตอนนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ราหูล้อมเพชรนะครับ สวยมากๆเลย
ใช่ มีต้นแม่นะ
เดี๋ยวพาไปชมต้นแม่นะครับตัวนี้50 บาทนะครับ
จ้ะ
50 บาททุกต้นนะครับ
ใช่อันนี้ทรัพย์เศรษฐีค่ะ
ครับ เมืองใหม่ไหมครับ
อันนี้เมืองใหม่ค่ะ อันนี้ อัปสรสวรรค์ค่ะ
สวยมากครับ
อัปสรสวรรค์มีจำนวนค่ะ
อี กต้นหนึ่งนะครับ ใครจดไม่ทัน
ค่ะ
ใครแคปหน้าจอไม่ทันก็จดชื่อมานะครับ เดี๋ยวแม่ค้า
อันนี้เป็น บอนกาบอรุณชนะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น สมปรารถนาค่ะ
ครับ
โตมาสวยมากนะ มีต้นใหญ่โชว์นะคะต้นใหญ่อยู่นู่น
ครับเดี๋ยวพาไปชมต้นใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ เนี่ย ป้ายหลุดหรือเปล่า
รัตนะใช่ไหมครับ
ทรัพย์พูนผล
ทรัพย์คุณผลนะครับ
ค่ะทรัพย์พูนผล
แต่ก่อนแพงมากนะครับตัวนี้
ทรัพย์พูนผล
ราคา50 บาทนะครับไม้ด่างไม้ป้ายนะครับ
ใช่เอามาขาย 50
แล้วตัวนี้
อันนี้ เจ้าสัวค่ะ
ครับเจ้าสัวนะครับ
ค่ะ อันนี้มณีล้อมเพชร
ครับ
อันนั้นมนสวรรค์
ตัวนี้มนต์สวรรค์นะครับ
ค่ะ ที่ด่างเหลืองนั่น นพเก้าค่ะ
นพเก้า50 บาทไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ก็มณีล้อมเพชรค่ะ
มณีล้อมเพชรนะครับ
ด่างสวยค่ะ มณีล้อมเพชร
ตัวนี้ชื่อ
อันนี้
หยดเลือดไหมครับ
ไม่ใช่หยดเลือด
หง สุวรรณไหม
หงสุวรรณใช่ใช่
หงสุวรรณนะครับ
อันนี้ก็หงสุวรรณ ที่ใบกลมๆนั่นคือวันศุกร์นะคะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับวันศุกร์
ใช่ใช่
ไซส์ใหญ่นะครับ
แล้วก็อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ
ศิลาหุ้มทองฟอร์ม 3ใบนะครับ
อันนี้ อันนี้ อย่างก็
เพลงมาจาก ดารานพรัตน์ทิวารีนะครับ
ใช่ ที่บาลีใช่ใช่
ครับ
อันนั้นพันดาวค่ะ
พันดาวนะครับ
ที่ต้นนู้นคือหลวงราชเสน่หาค่ะต้นใหญ่มากนะคะ
ครับ
ต้นใหญ่
โอ้50 บาทต้นไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ
สูงเกือบฟุต อันนี้ตะวันชิงภพค่ะอันนี้ก็พันดาวนะคะ อันนี้เรียกทรัพย์ค่ะ อันนี้ก็ทิพวลีค่ะ อันนี้ ปราสาททองค่ะ
ปราสาททองนะครับ
ปราสาททองอันนี้ก็ปราสาททอง
ตัวนี้ชื่ออะไรครับสวยมาก
อัน นี้กาบอรุณชนะ
อรุณชนะนะครับบอลกราบนะครับ
ใช่ เป็นบอนกาบ บอนกาบมีหลายอย่างค่ะ อันนี้ นี่ยัง
สาว
สาวคลองหลวง
ครับ
สาวคลองหลวง อันนี้ก็บอนกาบเทพดาราค่ะ
สวยมากครับสีหวานมากๆเลยนะครับ
เทพดารา ค่ะ อันนี้ก็บอนกาบค่ะ อันนี้วิรัญญาค่ะ วิรัญญา อันนี้ก็บอนกาบเทพดาราเหมือนกันค่ะ อันนี้จะหน้าเขียวอันนี้จะหน้าแดง ค่ะเทพดาราเหมือนกัน อันนี้ก็บอนกาบ พรสวงค่ะ
ครับพรสวงสวยมากๆเลยนะครับ
อันนี้
ต้นนี้ชื่ออะไรครับ เพชร อะไรจำได้แต่เพชรอันนั้นใช่ไหมครับ
ศิลาเพชร
ศิลาเพชร
อันนี้องค์หญิงทอฝัน อันนี้ก็ หลวงราชเสน่หาค่ะ
ครับ
อันนี้อสงไขย อันนี้ เกาะเกร็ดค่ะ
กอเกต50 บาทโอ้ราคาดีมากเลยนะครับ
ใช่ <laughs>
ตัวนี้เชียร์เลยนะครับสวยมาก
สวยสวยมาก อันนี้ก็เกาะเกร็ด50
ตัวนี้ก็50 บาท
บาทใบใหม่กำลังออกนะคะ
สวยมากนะครับ
ด่างทุกใบค่ะ
แนะนำให้ซื้อด่างแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะทนนะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้เพชร เว้ยอะไรวะ
เพชรเจ็ดสี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านนะครับ
อันนี้รัศมีเงิน เดี๋ยวต้องใส่ชื่อ อันนี้รัศมีเงินอันนี้กระบี่นายร้อยค่ะ กระบี่นายร้อยด่างสวยมากอันนี้มีสองต้นนะคะมีสองต้น
ครับ คุ้มมากๆเลยนะครับราคา50 บาทนะครับ
อันนี้ชายชนค่ะ ชายชน อันนี้โรสค่ะ โรส ค่ะ
สีหวานมากนะครับตัวด่างด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นไม้ใหม่ไหมครับ
เป็นไม้ใหม่แล้วก็แรงอยู่นะ อันนี้ ธาตุบางแก้ว อันนี้
มณีจันทร์ไหมครับ
มณีจันทร์ค่ะ มณีจันทร์
มณีจันทร์กัดสีแล้วสวยมากๆนะครับก็จะ
ใช่ใช่
ขาวๆชมพูนะครับ
ใช่ อันนี้มหาไทยค่ะต้นนี้สวยมากสวยตั้งแต่เด็กเลยนี่
ใบแข็งมากๆเลยนะครับ
ใช่มหาไทยแล้วก็อันนั้น ชื่อมันเยอะเลยลืม สีเทพารักษ์ค่ะ
สี แล้วก็ครับ
อันเขียวชมพูนี้ นาลีบุรพาค่ะ
ครับแล้วก็ด้านหลังครับบอนด่าง
แล้วก็อันนั้นก็เศรษฐีพันล้านค่ะ
เศรษฐีพันล้านไซส์ใหญ่
อันนี้พี่กระเกลือค่ะ ไม่ได้โชว์ใบมา เดี๋ยวโชว์ใบมาแป๊บหนึ่ง
นี่นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ก็ได้
โชว์
เพราะว่าอยู่ไกลนะครับ นี่นะครับ
ใช่
ก็คือเขามาจากเกาะเกร็ดใช่ไหมครับ
ใช่ที่ไม่ด่าง
ครับที่ไม่ด่างก็สวยนะครับ โอ้
แล้วลืม
ชายชน
ชายชน ลืมอันนี้ตัวเทพณเมืองนนท์สวยมากแต่ละต้นอ่ะต้น
อู้ด่างด่าง ตัวนี้คือราคา50เหรอครับ
50ค่ะ
50 บาทโอ้สวยมากครับ
อันนี้ก็ใหญ่มากดูดิ นี่คืบ ใหญ่มาก ด่างสวยด้วย
ใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ 50 บาท อันนี้50ค่ะ อันนี้50
ต้นนี้สวยมากครับ
ใช่
หมดแล้วใช่ไหมครับราคา
ใช่ไอ้ 50หมดแล้ว
50 บาทนะครับ
จ้ะ
ต่อไปเป็นราคา100 บาทนะครับ
100
100 บาทตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
อันนี้มณีล้อมเพชรสวยมาก สวยจริงๆกระถาง6 นิ้ว อันนี้น้ำเมืองนนท์ สวยมาก
100 บาทนะครับใครชอบแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ อสงไขย สวยมาก
สวยทุกต้นนะครับวันนี้สวยมากๆ
อันนี้ศิลาเพชร ค่ะศิลาเพชรค่ะ
อุ้ยอันนี้สวยมากครับใบนี้
ค่ะ ศิลาเพชร อันนี้เจ้าสาวค่ะ อันนี้กาบ พรสวงค่ะ
พรสวงนะครับ
อันนี้ อะไรนะ
ด่างด้วยนะครับไม่ใช่เศรษฐีพันล้านมันเป็นอีกอันนึง
เออ ตีเป็นปราสาททองแหละ
แพงมา ปราสาททอง
อันนี้เกาะเกร็ดค่ะ
เศรษฐีพันล้านแต่มาจากปราสาททองใช่ไหมครับ
เออ ใช่ใช่
แผงนะครับเป็นด่าง
อันนี้เกาะเกร็ด สวยค่ะ
100 บาทนะครับโอ้โห
100 บาท
ราคาดีมากใบใหม่สวยมากๆนะครับแล้วก็ นี่นะครับใบล่าสุดนะครับ
อันนี้ ราหูล้อมเพชร ต้นใหญ่เขา ต้นเล็กก็มีนะคะต้นละ50 บาทก็มี
ในต้นใหญ่คุ้มมากนะครับ 100 บาทครับ
100 เดียว อันนี้ชินบัญชร100 เดียว อันนี้ นางลากสด มี2ต้นนะคะตรงนี้3ต้น3ต้นออกหน่อมาอีก ค่ะ100 เดียว อันนี้ เท้าหิรันพนาศูนย์ค่ะ เท้าหิรันพนาศูนย์100 เดียว อันนี้สีบุรีรัมย์ค่ะ มีหลายต้นค่ะ3-4 ต้น100 เดียว
100 บาทนะครับ
อันนี้ทรัพย์เศรษฐีค่ะ ค่ะสวยค่ะ100 เดียวอันนี้จะเป็นตะวันชิงพรบค่ะ ค่ะ สวยมากดำเมี่ยมเลยแล้วก็อันนั้นเป็นพันดาวค่ะ ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองค่ะ
เดี๋ยวผมไปชมใกล้ๆนะครับเอาต้นนี้ก่อนก็ได้ครับ
อันนี้หงเหินค่ะ
หงเหิน 100 บาท
ฟอร์มกอค่ะ ฟอร์มกอ3ต้นค่ะอยู่ในนี้100 เดียว ค่ะ
หงสุวรรณครับ
อันนี้หงสุวรรณ3ต้นเหมือนกันค่ะ100 เดียว อันนี้
อันนี้ก็100แล้วครับ
ใช่ อันนี้
เจาะ
มนต์สวรรค์ค่ะ
มนสวรรค์นะครับ
100ค่ะ
ใหญ่มากครับ100 บาท ครับต้นนี้ครับ
อันนี้ สมบัติสยามค่ะสมบัติสยาม100เหมือนกันค่ะ
ราคาดีมากๆเลยนะครับ100 บาท
อันนี้สงขลาค่ะ100 เดียว ค่ะ อันนี้
ธาตุบางแก้วครับ
ธาตุบางแก้วค่ะ100 เดียว
แล้วก็เอาสองต้นนี้ใหม่ครับ
แล้วก็อันนี้มหาดไทยค่ะ
ครับมหาไทย
100 เดียวค่ะ
100 เดียวกระถาง8ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ แต่ถ้าส่งก็คงจะได้เปลี่ยนเป็นกระถาง6อ่ะ
ครับเพราะค่าส่ง
ค่ะ
เหมาๆนะครับ
ค่ะ อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะหน้าสวยหน้าเทพ100 เดียวค่ะ โอเคค่ะ
แล้วก็ต้นนี้นะครับ
อ๋อต้นนี้สมปรารถนาที่มีต้นเล็ก2 ต้นนะคะเนี่ยเวลาโตมาเขาจะเป็นนี้ค่ะ
ครับ
สมปรารถนาค่ะ
สวยมากครับ
อันนี้มันอยู่กระถาง10 นิ้ว
ตอนนี้โชว์ใช่ไหมครับตอนนี้จะโชว์
ขายเหมือนกัน
เท่าไหร่ครับตอนนี้
ค่ะ ต้นนี้250ค่ะ
250 บาทกระถาง10 นิ้วนะครับ
โอ้ยนี่ขนาดแค่โดนลมนะเนี่ยถ้าใบใหม่มันโดนลมมันจะ
ต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับ
อันนี้
อุสามณีไหมครับ
อุสามณีค่ะอันนี้ 180ค่ะ
ครับ
สวยมากค่ะตั้งแม่ค่ะ อุสามณี อันนี้น้ำเมืองนนท์ค่ะ อันนี้กระถาง8ค่ะ อันนี้150อันนี้ก็150ค่ะอันนี้จะมี
ธาตุบางแก้ว
ไม่ใช่ศิลาหุ้มทองมี2ต้นใหญ่ๆในกระถาง150ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม ตัวนี้มีหัวแล้วนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าสี อันนี้ก็150ค่ะธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้ว
ค่ะ
150 บาทนะครับแล้วก็พันดาวครับ
ค่ะ พันดาวอันนี้ มีหน่อ2หน่อ ค่ะ มีหน่อกี่หน่อ
2ครับ
แล้วก็ต้นใหญ่เป็นแม่พันธุ์อันนี้180ค่ะ
ต้นใหญ่มากนะครับ
อันนี้ก็180ค่ะ
ตัวนี้เมืองใหม่นะครับ
เมืองใหม่ไซส์ตั้งแม่เลยค่ะกระถาง8ค่ะ อันนี้ก็180ค่ะอันนี้ศิลาเพชรค่ะ ค่ะ
ใบใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ใบใหญ่เท่ากับจานเลยนะครับ <laughs> คุ้มมากๆครับ
อันโน้น
ตัวนี้ใบสวยนะครับ ชื่ออะไร
ดูชื่อดิ เฮ้ยหูละกระทุ่มแพ้ว
ปทุมแพ้ว
กระทุ่มแพ้วกระถาง8อันนั้น250ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็ศิลาเพชรไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้เพชรมณฑล
เพชรมณฑลนะครับ
เพชรมณฑลอันนี้220ค่ะ
ครับแล้วก็
อันนี้
พรหมพิมานไหมครับ
พรหมพิมานกระถาง8เหมือนกันค่ะมีหน่อด้วยค่ะ250ค่ะ
แล้วก็โวคาโน่ต้นนี้
โวคาโน่150ค่ะ
150 บาทนะครับสวยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวยมากไซส์ตั้งแม่
บอกเลยว่าราคาดีมากครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนไซส์นี้เนาะ เป็นพันนะครับตอนนี้เหลือ150
ใช่
บาทแล้วนะครับใครยังไม่มีนะครับก็สามารถเก็บได้เลยนะครับบอนสวยๆนะครับ เข้าสู่ หน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็มีฝน นะครับเริ่มตกนะครับ ชุ่มชื้นต้นไม้ก็สวยด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อหาพี่ปางได้เลยนะครับตามเบอร์โทรหรือQR code นะครับที่ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ ที่ต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปนะครับ สามารถติดต่อ add ไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ